สวัสดี ครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับดอกชวนชมสวยๆนะครับ ชวนชมเหล่านี้เป็นชวนชมสายดอกนะครับ แต่จะดีมากนะครับ ถ้าเราเลี้ยงให้ดอกของเขาสวย ใบสวยไม่ใบไม่เหลืองโขดสวยอันนี้ก็จะ ดี สุดยอดเลยครับเดี๋ยวในวันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับอุปสรรคของการเลี้ยงชวนชมนะครับ ชวนชมที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นการเลี้ยงแบบ แดดร้อยฝนร้อยนะครับ นี่ครับฝนตกลงมาเท่าไหร่ก็ โดนทุกเม็ดเลยครับอืม ซึ่ง การเลี้ยงชวนชมนะครับ ไม่แนะนำให้เลี้ยงแบบปล่อยให้โดนฝนนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่ในบางพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ หลังจากฝนตกใส่นะครับ ประมาณคืนสองคืนใบของเขาจะเป็นรอยแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ อ่าเป็นโรคทางใบของชวนชมนะครับ เนื่องจากเขาโดนน้ำเยอะ แล้วก็โดนแสงแดดน้อย น้ำที่ขังอยู่ที่ใบนะครับ จะไปทำให้ใบของเขาเป็นเชื้อรานะครับ อืม นี่ครับเพื่อนๆครับ อ่า ลักษณะของใบชวนชมที่เป็นโรคใบเหลืองเป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะเริ่มเป็นจุดดำๆก่อน แล้วก็จะลามไปทั่วใบ และก็ลามไปยังกิ่งอื่นๆ และต้นอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ วิธีป้องกัน อ่ะ มันไม่ใช่วิธีป้องกันนะครับ วิธีแก้ไขเพื่อที่จะไม่ให้ มันลามไปยังกิ่งอื่นหรือต้นอื่นนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่การ เอาใบที่เป็นโรคออกนะครับ ครับ เอาออกแล้วเอาไปทิ้งไกลๆนะครับ อ่า แต่ตราบใดที่ต้นชวนชมของเรายังอยู่แบบหน้าฝนก็จะโดนฝนอ่ะ มันก็ไม่หายครับอาการแบบนี้ อ่า วิธีการป้องกันนะครับ ป้องกันที่ดีที่สุดคือ ต้องทำหลังคาให้ชวนชมนะครับ เป็นหลังคาโปร่งแสง อ่า อันนี้จะดีมากนะครับ ถ้าชวนชมไม่โดนฝนนะครับ อ่า อีกทั้งดอกของเขาก็จะบานได้นานและก็ไม่เน่าก่อนที่จะบานนะครับ อ่า แต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงชวนชมใบเหลืองก่อนนะครับ นี่ครับใบเหลือง อ่า ถ้าเราทิ้งให้มันเน่าติดคาต้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ยอดของเขาเน่าและก็ลุกลามไปยังกิ่งและต้นได้ในที่สุดนะครับ แต่ก็มีบางต้นนะครับที่ว่าเรา อ่า คือต้นที่ใบโปร่งใบโล่งนะครับ อ่า มันจะไม่ค่อยเป็นโรคใบเหลืองนะครับ เพราะว่าเมื่อแดดมาน้ำก็จะแห้งนะครับ น้ำที่เกาะที่ใบที่จะแห้ง อย่างต้นนี้นะครับ นี่ครับ เหลืองเป็นโรคทั้งต้นนะครับ อ่าดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับเป็นจุดขาวๆแล้วมันก็จะเหลืองไปในที่สุดนะครับ อันนี้แก้ไขโดยการรูดใบออกให้หมดเหมือนต้นนี้นะครับ นี่ครับต้นนี้รูดใบออกไปหมดเมื่อเดือนที่แล้ว เดือนเดียวก็มียอดใหม่ขึ้นมาอ่ะข้อดีของชวนชมก็คือ นี่ครับเด็ดใบออกแล้วมันก็จะออกมาใหม่แบบนี้นะครับ อย่างสวยงามเลย ก็ถ้าไม่ลุกลามไปถึงกิ่งก็อ่ายังไม่เป็นอะไรมากนะครับอ่าและอีกประการหนึ่งนะครับ จาก ประสบการณ์ที่เจอมานะครับ ชวนชมใบเหลืองแบบนี้เราต้องอ่าหมั่นจับดูที่โขดของเขานะครับ ถ้าโขดของเขานิ่มเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่าอ่ามันเน่าจากรากแล้ว ซึ่งการเน่าจากรากเนี่ยจะแก้ไขได้ยากนะครับ นี่ครับ ดอกก็ไปด้วยครับเมื่อโดนน้ำ ดอกบานแล้วก็หลุดร่วงเร็ว หรือ เน่าและก็ไม่บานเลย อันนี้จะไปพูดในคลิปหน้านะครับ แต่ในคลิปนี้ก็นี่แหละครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆวิธีการเลี้ยงชวนชมในหน้าฝนนะครับ ก็ควรทำใบให้โล่งแบบนี้นะครับ ให้ใบให้โล่ง เอาใบไว้น้อยๆ เมื่อฝนตกน้ำเกาะอยู่ที่ใบนะครับ แดดมาใบเขาก็จะแห้งเร็ว เปอร์เซ็นต์การที่จะทำให้ชวนชม ใบเหลืองใบเน่าก็จะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆ ก็เขาอาจจะใช้สารเคมีป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะครับ อ่าและนี่แหละครับในคลิปนี้ก็มาพูดถึงอุปสรรคของการเลี้ยงชวนชมในหน้าฝนนะครับ หากใครเลี้ยงเพียงแค่กระถางสองกระถาง ฝนมาอ่ารู้ว่าฝนจะมาก็หยิบไว้ในที่ร่มก็ได้นะครับ แต่ถ้าเลี้ยงจำนวนเยอะๆก็ ต้องปล่อยแล้วครับ หรือไม่ก็ต้องใช้สารเคมีเพื่อยับยั้งพวกเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ก็คลิปนี้ก็คงคิดว่าเพื่อนๆคงนำไปลองทำกันได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคนรักเกษตรกันด้วยมานะครับ